สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับผมเจมส์ครับในช่อง James Tum Rai วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ massdriver Compensator ของ glock สิบเก้า Gen สี่ ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้สำหรับ Glock สิบเจ็ด ก็มีนะครับแต่ว่า guide rod จะยาวกว่าจะใช้ร่วมกันกับ Glock สิบเก้า ไม่ได้ ไฮไลท์ของเจ้าคอมตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถใช้กับ ปืนเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นลำกล้องที่มีเกลียวนะครับ เพราะโดยทั่วไปนะครับ คอมจะต้องติดกับลำกล้องที่มีปลายเกลียวเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับว่าภายในมีอะไรกันบ้างนะครับ นี่สปริงต้องมีสปริง guide rod นะครับ แล้วก็ตัวคอม ประแจอ่าอันนี้เป็น guide rod นะครับ ต้องเป็น guide rod ของเขานะ มันจะยาว โอเค นี่ประแจหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็สปริง แล้วก็มี Loctite นะครับ แล้วก็หมดแล้ว โอเค ขออนุญาตอ่ากล่องไว้ด้านนอก โอเค เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะครับ อ่า ตัวสปริงที่ให้มานะครับ ตัวนี้จะเป็นสปริงรีคอยล์น้ำหนัก สิบห้า ปอนด์นะครับ แต่ ผมไม่ใช้นะครับ ผมใช้ตัว สิบสาม ปอนด์นะครับ เพราะว่า เห็นฝรั่งรีวิวกันมา สิบห้า ปอนด์จะมียิงติดขัดบ้างนะครับ เนื่องจาก อ่า มันลดแรงรีคอยล์แล้ว เวลาสไลด์ ถอยกลับไปครับ แรงมันจะลดลงนะครับ ทำให้ cycle การทำงาน ที่สปริง สิบห้า ปอนด์อาจจะ ทำงานได้ไม่ครบถ้วนนะครับ ผมก็เลยให้สปริงมันอ่อนลงเหลือสัก สิบสาม ปอนด์ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ อ่า ก็ก่อนอื่นนะครับ โอเค ไม่มีลูกนะครับ แมกกาซีนไม่มีลูก โอเค ไม่โดนลูกไรฟ้านะครับ ลั่นไกทิ้งไป โอเคครับ แล้วก็มา โอเค ถอดสไลด์กันเลย อ่า part ล่างไม่ได้ใช้นะครับ เอาออก เก็บไป ถอด guide rod เดิมออก โอเค เดี๋ยวเรามาติดตั้งกัน นี่จะเป็น guide rod ตัวใหม่นะครับ ต้องให้ด้าน ด้านนี้นะครับ อ่า อ่า ด้านนี้ ด้านนี้ต้องคว่ำลงนะครับ อ่า คว่ำลง เดี๋ยวเราใส่สปริงกันก่อนเลย ฟ้าบ อ๋อ เดี๋ยวมีใส่ตัวนี้ก่อน อ่า ที่เห็นนะครับ ติดใส่เข้าไป ปึ๊บ
ไม่พอดี
อ่า โอเค พอดีแล้ว ปึ๊บ อ่า ต้อง เวลาติดตั้งนะครับ ต้องให้ด้านที่มี เนี่ย เว้าแล้วก็มีอย่างเงี้ย คว่ำอยู่อย่างนี้นะครับ อ่า ส่วนด้านนี้ อ่า ใส่สปริงรีคอยล์ไปก่อน แล้วก็อีกส่วน อีก อีกส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นฝั่งนี้นะครับ อ่า จุดสังเกตคือด้านที่โค้งอ่ะ ติดตั้งไปฝั่งนี้ อ่า มันจะรับกัน จะรับกันแบบนี้นะครับ โอเค เราก็ใส่เข้าไป โอเค สปริงนิ่มหน่อยก็จะใส่ไม่ยากเท่าไหร่ อ่า ขั้นตอนต่อไปเราก็คว่ำลงได้แล้วนะครับ ใส่ตัวคอมเข้าไปครับ อ่า แล้วก็ใส่สปริง อ่า ในคลิปนี้ผมจะยังไม่ได้ใส่ล็อก ใส่น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ ยังไม่ใส่น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ ติดตั้งให้ดูก่อนนะครับ ใส่สปริงเข้าไปข้างในแล้ว แล้วก็ตัวนี้ตัวล็อก โอเคครับ แล้วเราก็ใช้ประแจหกเหลี่ยม ขันได้เลย ขันให้แน่นไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าใช้งานจริงก็ค่อยใส่น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ อ่า เผื่อยิงไปแล้วมันคลาย กลไกการทำงานนะครับของเขาก็คือ อ่า เมื่อกระสุนพุ่งออกไปนะครับ อ่า มันจะมีแรงอัดอากาศครับออกมาจากด้านนี้ด้วย ด้านหน้าด้วย บริเวณปากลำกล้องนะครับ อันนี้เขาก็จะมี อ่า เขาเจาะช่องให้ระบายแรงดันอากาศนะครับ ออกด้านบนนะครับ อ่า แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ พอกระสุนยิงไปปุ๊บ ปัง อ่า มันจะเด้งออกอย่างนี้ อ่า ตรงนี้มันจะขยับได้ มันจะขยับไปด้านหน้า แล้วก็จะมีแรงดันออกจากตรงนี้ ขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านข้าง ทำให้ปืนนะครับ กระดกน้อยลงนะครับ ปกติถ้าแบบมันไม่มีคอมนะครับ อ่า ยิงไปปั้ง นะ มือเรา มันจะกระดกขึ้น แต่อันเนี้ยพอมันช่วย balance ลดแรงที่กระดกขึ้นนะครับ ทำให้ปืนกลับมาที่จุดเดิมได้เร็วขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อน อ่าใส่แล้วหน้าตาประมาณนี้ นะครับ ใส่แม็กบวกห้า ใส่ไฟฉายนะครับ อ่าโอ้โห เปลี่ยนจาก Glock สิบเก้า ธรรมดาธรรมดานะครับปืน Compact Size กลายเป็นปืน Full Size เลยนะครับเดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดูนะครับ กับขนาดปืน Full Size อีกกระบอกหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ ซิก พี สามสองศูนย์ เอ็กซ์ ไฟว์ Legion นะครับโอ้โหตัวนี้ ปืน Full Size นะครับลำกล้องห้านิ้วปืนบรรจุสิบเจ็ดนัดอ่าตัวนี้เสริมส้นบวกสองนะครับเป็นจุสิบเก้า ดูมิตินะครับ โอ้โห พิกัดนี้ คือคือกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองลองตั้งดูนะครับ เลนอาจจะเก็บไม่หมดนะ ฮึบอ่า นี่นะครับ อ่า พอตั้งอย่างนี้ปุ๊บ ตัว Glock สิบเก้า ที่ใส่คอมจะยาวกว่าตัว เอ็กซ์ ไฟว์ ด้วยนะครับอ่า มิติจะประมาณนี้ โอ้โห สวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ เหมือนได้ปืน full size มาอีกหนึ่งกระบอกเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบยิงกันครับ จากคลิปที่จะเล่นต่อไปนี้นะครับเพื่อนจะสังเกตเห็นว่าปืนที่มีคอมนะครับจะยิงเสร็จแล้วนิ่งได้เร็วกว่าปืนที่ไม่มีคอมนะครับ มากันในส่วนของสรุปกันครับ กับเจ้าคอมตัวนี้นะครับอ่า massdriver อ่าของ strikeindustries นะครับ กับค่าตัวราคาประมาณ หก ใบเทานะครับ ผมว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งอ่าด้วยหน้าที่ของมันนะครับลดรีคอยล์ได้จริงนะครับ การทำงานผมยิงด้วยกระสุนซ้อมนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เกรนก็ทำงานปกติดีทุกนัดนะครับ ไม่มีค่าปอกแต่อย่างใดนะครับใช้สปริง สิบสาม ปอนด์ลดรีคอยล์ได้ดีนะครับ สังเกตเห็นได้ง่ายเลยนะครับ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ อาจจะเป็นด้วยกลไกของมันเอง แล้วก็น้ำหนักของตัวคอมเองด้วยนะครับอ่าเพราะตัวนี้น้ำหนักคอมกับ guide rod รวมสปริง ชุดนี้ก็จะหนักกว่า guide rod ที่เป็นทังสเตนอีกนะครับอ่าถือว่าทำหน้าที่ของมันได้โอเคเลย เทียบกับคอมทั่วไปนะครับ คอมยี่ห้ออื่นนะครับ ที่ต้องเป็นลำเกลียวนะครับ ซึ่งราคาคอมอะราคาก็อาจจะถูกกันหน่อย แต่ว่าต้องมีลำกล้องปลายเกลียวนะครับ ซึ่งราคานั้นก็หลักหมื่นนะครับ เกือบเกือบสองหมื่นเลย และที่สำคัญนะครับ ในประเทศไทยก็ยังไม่ถูกกฎหมายนะครับ <laughs> การเปลี่ยนลำกล้องนะครับ อันนี้ก็ถูกกฎหมายทุกประการนะครับอ่าลำกล้องเดิมมีคอมอ่าเพราะว่าตัวนี้นะครับสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกา บางรัฐก็ยังมีกฎหมายไม่ให้มีปืนที่มีลำกล้องปลายเกลียวนะครับอ่าตัวนี้ก็เลยตอบโจทย์นะครับสำหรับในรัฐนั้นๆ ส่วนประเทศไทยก็มาถูกกฎหมายนะครับ ตัวนี้อ่าไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อย่างใด พูดถึงข้อดีไปแล้วนะครับ เรามาดูข้อเสียบ้างนะครับ ข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เมื่อใส่คอมแล้วนะครับ ไม่สามารถเอาไปแข่งทางกีฬาในประเภท เอช ดี พี หรือว่า ไอ ดี พี เอ ได้นะครับ ไอ พี เอส ซี เอาไปแข่งได้นะครับ เป็น Open Division ไป ข้อเสียที่สองนะครับซองปืนนะครับ ต้องไปหาซองปืนมาใหม่นะครับผมคิดว่าน่าจะใส่กับซองปืน glock สิบเจ็ด กับ glock สามสิบสี่ ได้นะ แต่อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ เพราะผมก็ยังไม่ได้มีซองปืนไคเด็กของสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่าจะใส่กับซองปืน glock สิบเก้า ที่มีปลายหุ้มไม่ได้นะครับ ถ้าหัวตัดโล่งๆแบบ Glock สิบเจ็ด น่าจะได้อยู่นะ ผมเดาว่าน่าจะได้ ข้อเสียที่สำคัญของปืนที่มีคอมนะครับ มันล้างทำความสะอาดยากนะครับ อ่า เห็นกันไหมเอ่ย พอปืนที่มีคอมนะครับ เขม่าดินปืนนะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ อ่า ซึ่งการถอดทำความสะอาดนะครับ ถ้าจะให้แบบสะอาดจริงๆนะครับ ก็ต้องถอดไอ้ที่เราขันใส่น้ำยา ล็อกเกลียวไว้นะครับ ขันออกมา เพื่อทำความสะอาดนะครับ แยกชิ้น แต่ถ้าเรายิงไม่เยอะนะครับ ยิงประมาณสัก อ่า ร้อยนัดอะไรเงี้ย ก็ ทำความสะอาดได้อยู่ มันก็ต้องแยง มันต้องแยงเนี่ยครับ ต้องใช้แส้ แยงผ่านตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผม ลอง ถอดให้ดูก่อน อ่า เวลาทำความสะอาด ถ้าทำความสะอาดแบบ อ่า ไม่ถอดตรงนี้นะครับ เราก็ต้อง เนี่ย ดันไกด์รอดไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ยกลำกล้องออกมา ถอด ยกลำกล้องมาเพื่อทำความสะอาดนะครับ อ่า ซึ่งมันก็จะทำความสะอาดยากนะครับ ถ้าเราไม่ถอดหมดทุกชิ้น อ่า นี่ก็คือข้อเสียสำคัญเลยนะครับ ของปืนที่ใส่คอมประเภทนี้ อ่า แล้วก็ข้อเสียอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ ปืนที่มีคอมนะครับ เขม่าจะเยอะนะครับ ซึ่งผมสังเกตว่าพอผมใส่คอมตัวนี้ไปแล้วนะครับ ดินปืนนะครับ เขม่าดินปืนจะเข้ามาใน ชุดลั่นไกตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ เท่าที่ผมยิงมา ถ้าไม่ได้ใส่คอมครับ เขม่าดินปืนตรงนี้ก็จะ มีถึงมีน้อยมากครับ แต่พอใส่คอมปุ๊บ โอ้โห ตรงนี้จะดำเลยนะครับ ดำเมี่ยมเลยครับ ยิงไปแค่ร้อยนัดนะครับ ลูด เอามือลูดนี้ ดำติดมือมาเลยครับ นี่ก็เป็นข้อเสียคร่าวๆนะครับ ที่ผมหามาได้นะครับ อ่า ก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์ กับเพื่อนๆนะครับ ที่ใครที่เล็งๆตัวนี้ไว้นะครับ ผมก็แจ้งข้อดีข้อเสียไปแล้วนะครับ อ่า สำหรับผมก็คิดว่าตัวนี้ทำให้ยิงปืน glock สิบเก้า ได้สนุกขึ้นมากเลยนะครับ อ่า ปืนทำให้ปืนมีน้ำหนักเยอะขึ้นด้วย ก็ลดรีคอยได้ไปอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับ ใครที่เล็งๆเจ้าตัวนี้ไว้อยู่ก็หวังว่าจะ ดูคลิปนี้แล้วจะตัดสินใจกันได้นะครับ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอจบคลิปรีวิวเจ้า massdriver แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ และอย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้เห็นคลิปของผมเป็นคนแรก นอกจากการกดไลค์กดแชร์แล้ว การเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันในใต้ คลิปของผมนะครับ ก็จะเป็นการช่วยดันให้คลิปของผมครับ ขึ้นไปอยู่ในหน้าฟีด YouTube ด้วยนะครับ อ่า YouTube ก็จะจับว่า อ่า คลิปนี้เป็นคลิปที่ อ่า มีคุณค่านะครับ คนเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน โอเค ผมก็ฝากช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ